Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. Airdrop incoming. The safe zone is collapsing.
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวถ้าเจอพี่เขาในเกมเดี๋ยวคุยให้นะครับผมถ้าเจอพี่เขาในเกมเดี๋ยวเชิญไปเชิญพี่เขาแล้วก็เชิญพี่ด้วยนะ จะได้คุยกันใน stream ให้จบๆเลยครับผม พี่ตาหรือเปล่านะเนอะเจอใจเย็นนะพี่ พี่ตาจาก stream น้องนะใจเย็นนะพี่ อย่าเพิ่งทำร้ายน้องนะพี่ตาอย่าเพิ่งทำร้ายน้องนะพี่
First blood.
น้องทำร้ายคืนเลย อย่าเพิ่งทำร้ายน้องนะพี่ น้องขออ่ามีเทสแกนไหมไม่มีครับผม ผมขอเข้าได้เลยผมก็งงเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวผมเชิญมาผมเดี๋ยวเชิญแล้วมาเล่นด้วยกัน อ่ะแล้วที่ฆ่าไปหนึ่งคิวนี่คือไม่ได้คิวเหรอ ทำไมยังเก้าสิบเก้าคนอยู่เลย รอผมยังไม่ได้เปลี่ยนแถบชื่ออะไรฮะนะลืมฮะ รอฮะ
Location exposed.
เหล็กแตก สักครู่นะครับ
The revived flight will arrive in one minute.
หมดตี้ฮะ ไปครับผมตึงๆฮะ รอผม
Chip terminal is almost ready.
The safe zone is collapsing.
เขาเหมือนจะอยู่ชั้นสามนะศพเดียวผมฆ่าไปอะ
Airdrop incoming.
มีแค่คนเดียวผมไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ไหนเขาสลิงไปสลิงมาสลิงไปสลิงมาน่ารำคาญนะ
The revived flight will arrive in one minute.
คนเดียวจะจบๆเนี่ย ว่าบอทไม่น่าสลิงได้นะ
Airdrop has been delivered.
แตกฮะ นั่นไงคน มีรถอยู่ครับผมทางพอขับไม่ได้อยู่นะ ไม่ถือว่าลุงลังมากละ รอสักครู่ครับผม อืมไม่ลุงลังมากอะ อ่ะพอขับได้เออพอขับได้ พอครับผมสวัสดีพี่ๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ครับ ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่ามาเอาเกรดกี่คนนะที่จะรู้ผมมาเอาก่อนแล้วกัน
Airdrop incoming.
มีมีมีก็มาดูก่อนนะผม มีมีมีน่าจะประมาณคนเดียวเอ้ยสองคน
Skill chip ready for upgrade. Airdrop has been delivered.
อันนี้ รอเลยครับผม ขับรถตรงไปยาวๆนะ แอะ แล้วเพิ่งมาเลี้ยวหักมุมตรงนี้เวลิกูด อีกแล้ว มันเสียเปรียบว่าผมกับมุมมองนี้แต่ผมมองว่าขับมุมมองนี้มันจะเซียนขึ้นนะชำนาญด้วย ผมมองว่ามุมมองเนี่ยมันเสมือนจริงดี เราได้คลายอารมณ์ไปด้วย
The revived flight will arrive in one minute.
แต่ สำหรับผมผมก็ชอบทั้งสองมุมนะมุมมองอ่ะไอ้มุมแบบไอ้มุมมุมแง่ดีแง่เสียอะไรพวกเนี้ย รวมแรงยงรวมใจ ยิงปืนใส่ผมสองคนเลยฮะ น่าจะเป็นเพื่อนเขาแหละน่าจะโกรธเยอะ ปาระเบิดมา ปาระเบิดเก่งจังเลยพี่น้อง อืมมาสิจ้ามาสิเจ้า เข้าวงนะต้องเข้าวงนะ อย่าห้ามตั้งแต่อยู่ฐานนะ ต้องเข้าวงมาอยู่ดีนะเจ๊
Airdrop incoming.
ต้องเข้าวงมาอยู่ดีนะเจ๊ เขาพยายามให้เพื่อนยื้อไว้ให้ วงไม่แรงหรอกแต่ยังไงก็ต้องรีบเข้าวงอะฮะ
Airdrop has been delivered.
เพื่อนเขาไม่รอดแล้วผม
The revived flight will arrive in one minute.
รักเพื่อนจริง ยังไงก็ต้องมารักเพื่อน บอทโกงมากครับผม แบบ บอท โอ พี จัดๆนะ
Tank has been delivered.
รักเพื่อนมากไหมล่ะ เป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอมาชุบดิ มันจะห่วงชีวิตตัวเองมากกว่าห่วงชีวิตเพื่อนนะ
Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready.
เสียเปรียบมากๆเลยครับผม เขาก็เสียเปรียบ
Be careful, a poltergeist is active. A full-fledged tank has been dropped.
The safe zone is collapsing.
คนนี้ครับผมที่ปาระเบิดใส่ผมตั้งแต่ฐานอะ
Half of the teams are eliminated.
เป็นนักแล้วเหรอ
Airdrop incoming.
The revived flight will arrive in one minute.
อันนี้เป็นเพื่อนเขานะ
Airdrop has been delivered.
ไม่ยอมลงจอดด้วยนะ เดี๋ยวก็ลงครับผมยังไงเขาก็รักเพื่อนนะ นี่ นี่ฮะ ปืนแต่งไม่ได้เลยอะผมไม่เป็นไร ปืนแต่งไม่มีก็ซ่าได้อะ ปืนแต่งยังไงถ้าไม่เอาตอนนี้ก็ไม่น่าทันแล้วล่ะ ใต้วงสามสี่คนเลยอยู่ วงน่าจะแรงครับผม วงยิ่งช้ายิ่งแรงอะ ยิ่งเร็ว ถ้ายิ่งเร็วก็ยิ่งแรงครับผม
Airdrop incoming.
มันแล้วแต่วงอะเร็วแต่วงแต่ละอันมันแล้วแต่เลย ไม่ต้องเก็บสลิงไม่ใช้แล้วครับผม โหลดแมปแป๊บเดียวแล้วก็เสร็จ ตอนนี้สไนสู้กัน อย่างดุเดือดแล้วสไนแดงก็ชนะเพราะซึ่งผมว่าสไนแดงน่าจะอยู่เขาเนี่ยแหละ
Airdrop has been delivered.
เพราะไม่มีมุมไหนได้เปรียบเท่ามุมนั้นแหละ นี่ไงลองช็อต ซึ่งเป็นคนที่ผมฆ่าไปแล้วรอบหนึ่ง ผมว่าน่าจะอยู่บนเขานั่นแหละ เขาน่าจะจอดรถถังแล้วด้วยนะ นั่นไง พูดไม่ขัดคำใช่ครับผม จริงๆด้วย เขาอยู่สูงสุดของอ่าเสาเลย ซึ่งผมไม่ต้องกลัวว่าเขาจะได้ยินเสียงรอยเท้า เพราะยังไงผมก็ได้ อ่า ยังไงเขาก็ไม่ ได้ยิน เพราะ
The revived flight will arrive in one minute.
ผมอัปเกรด แล้วไง ใช่ไหมอัปเกรดเราว่าไปอย่างเลย ซึ่งผมก็จะไปตุยหลังเขาห้ามไม่ให้เขาหนีเด็ดขาดนะ เพราะเขาเป็นมือสไนผมต้องรีบกำจัด เพราะเป็นมือสไนที่เก่งพอได้เลย เก่งเหรอ เฮ้ย สับเก่งนะเนี่ย เอาซะเลือดผมเกือบหมดตัวเลย สไนแดงก็แรงแบบนี้แหละครับผม สามารถคำนวณ damage ได้นะเมื่อกี้ผมยิงรวดเร็วอยู่ อ๋อ เขาก็กำลังสู้อีกคนนึงเหมือนกันนะผม เขาไม่สู้คนเดียวอ่ะ ยังมีมือสไนอีก อ๋อ รถถังอยู่ข้างหน้าเขา ยิงบอท โอ้ยิงบอทกว่าจะตายเพื่อนเลย
Chip terminal is almost ready.
ถ้ายิงบอท ช้าขนาดนี้ผมคำนวณเสร็จเขาน่าจะตายแล้วล่ะเนี่ย อืม รถถังอีกอันหนึ่งก็อยู่นี่ เขาไม่ฆ่าผม แต่เขาไม่พังนะ แต่ผมว่าจะไม่พังหรอก ปล่อยให้เขาเล่นไปนี่แหละครับผม คนที่ชอบเล่นรถถังอะ เล่นไปเดี๋ยวรถระเบิดก็ตุ้ย ฮะ
The safe zone is collapsing.
Airdrop incoming.
เรื่องนี้จะไม่เอารถถังครับผม
Airdrop has been delivered.
ผมได้ยินเสียงสไนป์มาจากแถวนี้ใช่ไหม ผมคำนวณว่าน่าจะอยู่เขาข้างหน้านี่แหละ
The last revived flight will arrive in one minute.
ผู้โชคดีที่ใช้ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หรือเปล่า เอ่ย ผู้โชคดีหรือเปล่าเอ่ยนะ
Be careful, the poltergeist is active.
แตกคู่นะพี่น้อง ก่อแตกแล้วผม มันก็มาดีตอนนี้แล้วเนาะ ดีตอนไม่อยากให้ดีนะครับ จากวงผมมาดิ ผมรู้ทันนะ ถ้าผมว่าเขาน่าจะไปบ้านข้างหน้า
Down to the last five teams.
แต่ผมไม่มี perk วิ่งเร็วโอกาสที่ผมจะตายก็สูงมากๆ ซึ่งผมจะต้องเก็บคนนี้ในระยะการก่อน ลัด ลัดไม่ทันนะผม เขาโดนเนี่ยคนหนึ่งใส่ข้างๆนะ ซึ่งผมจะสอยคนข้างๆก่อน คนในบ้านรู้ตัวไม่เป็นไร คนข้างๆอย่าเพิ่งให้รู้ตัว เขาบุกเข้าไปในบ้านแล้วนะ ซึ่งคนในบ้านรู้เห็นผมแล้ว
Airdrop incoming.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Airdrop incoming.
The safe zone is collapsing.
เอาแล้วผม พอเราหันหน้าไปแล้วเรารีบวิ่งไปเลยฮะ ไม่เปิดจุดได้ยิ่งดีฮะ ผมจะไปสอยหลังรถถังก่อนแล้วว่าผมจะดูสถานการณ์ก่อนดีตอนนี้ต้องตัดสินใจแล้วผม อ้อมเข้าวงดีกว่า มันเป็นตรงอย่างนี้เราสอยง่ายๆแน่ๆลวงกลายเป็นมะพร้าวแน่ๆผมบอกเลย ที่ลงมากๆครับผมสไนได้เปรียบ สไนผมว่าสไนอยู่บนเขาข้างหน้าผมเนี่ย อาจจะนินจาขึ้นไปครับผมนินจาขึ้นไปดูก่อน ที่สูงได้ยิ่งดีตอนนี้ได้เปรียบ เพราะตอนนี้ลงทุกที่ครับผม ไม่มีที่ไหนที่แบบได้เปรียบเลยนอกจากหลังรถถังนะ ซึ่งผมก็จะมาดูมุมนี้ก่อน เห็นแล้วหนึ่งคน ถอยศัตรูศัตรูหนีนะครับนะผม ซึ่งตรงเรามีหนึ่งคนก็รีบเก็บเลย
Only two teams left, getting close to victory.
สามหนึ่งครับผมโอกาส
Chip terminal is almost ready.
รอดยากมาก เราไม่มีที่หลบ หนึ่งเหมือนเน็ตไม่ดีด้วย
The safe zone is collapsing.
อ๋อครับผม คนหนึ่งเน็ตไปดีคนหนึ่งโหลดอีกคนหนึ่งพยายามสู้ เออหลังเขาคนหนึ่งครับผม ซึ่งผมจะต้องรออัปเกรดก่อน อาสลิงไปครั้งเดียวไม่น่ารอด โอกาสรอดสูง อ่า ยากมากครับผม ตอนนี้ศัตรูยิงผมไม่ได้นะ เพราะผมอยู่เนินนะผม เออแล้วมีใบไม้บัง อาจจะไม่ค่อยเห็น เฮ้ยศัตรูนอนอยู่ใกล้ๆผมตั้งนาน อ้าว ศัตรูศัตรูนอนอยู่ใกล้ๆผมตั้งนาน ผมเพิ่งเห็น <laughs>